สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายมากินบักอึพี่น้องนะคะ นึ่งบักอึพี่น้องมื้อเช้านี่ลูกสาว เอาอยู่บ่ หืม บ่กิน
มากินบักอึ
อืม
มากินแต่แตงโม
ชิมแล้วบ่ค่อยสุกนะคะ
เอาที่แม่บอกอยากสู
เป็นเป็นพ่อมันมันบ่ค่อยสุกปานใดสาวเดือนจะไปนึ่งอีก นะคะ ทุกคน
หนูไม่อยากกินบักอึหนูอยากกินแตงโม
สิพาพี่พาน้องไปนึ่งค้างหม้อไว้จักหน่อยก่อน โทรศัพท์
ซับตัวใหม่
อืม
ประมาณ
กินให้เบิดอันนี้สาวเดือนจะไปนึ่งนะคะ ทุกคน
กินขนมปังอีก
เอาไปนึ่งดีกว่าพี่น้อง นะ กินไปเดี๋ยวย่านท้องอืด นะคะ ทุกคน
หนูอยากกินบักอึอยากทำเสีย
พาพี่พาน้องไปนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่เอาขนมปังให้หน่อยนะ
ซิม sample ละพาดัน
เอาขนมปังให้หน่อยนะ
นั่งซิม sample
ขนมขนมปังอีก
เอาอีกบ่ลูก
เอาอีก
แม่บอกไปใส่เสื้อลูกเอ้ยไป
ใส่เกลือ
ใส่เสื้อไปลูก เสื้อข้างนอกมันก็มีนะมันแห้งแล้วมันใส่ได้ อ่ะ กินน้ำอุ่นไหม
เนี่ยคือแอะ
Hörst du mich jetzt? Hallo?
นึ่งก่อนพี่น้องว่าอ่าว่าแม่น ซิมเบิ่งแล้วกับว่าทันได้สุกปานใดนะคะ น้ำเก่ายังนะทุกคนนะ น้ำมื้อหนึ่งเก่าน้องฟ้าเพิ่นนึ่งเมื่อเช้านี้ เทใส่เลยนะคะ ปิดฝาหม้อเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ล้างจาน ไว้จักหน่อยก่อนนะคะ คลิปนี้กันเนาะ ซิม sample กันบสุกหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะหนึ่งใหม่ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนค่ะนะ เอาชิมมึงแล้วมันไม่สุกเราก็นึ่งใหม่ไม่เป็นไรนะคะ แต่เดือนบ่กล้ากินหลายย่านอ่าอืดนะทุกคนนะ ถ้าบ่สุกก็ได้ เป็นมันๆกินได้อยู่พี่น้องแต่ว่ากินหลายก็ย่านอืดนั่นแหละบ่สุกบ่ทันสุกคักเนาะ อ่ะวันนี้สาวเดือนจะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิป sample นะคะ กินอ่าหนึ่งบักอึบ่ทันสุกเอามาหนึ่งใหม่นะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ได้เนาะ วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ